ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องแสงเทียนนำทางนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับตอน ค่ำๆครับหลังเลิกงานอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ รับประทานอาหารเย็นกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ อยากจะเชิญชวนมาดู คลิปนะครับเกี่ยวกับการ พูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนยกตัวอย่างมาหนึ่งชนิดนะครับเป็นชนิดละ10 บาท นั่นก็เป็น3เหรียญ3ปีพศครับที่น่าสะสมครับแล้วก็มี ยอดผลิตออกมาที่ ยังถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ จึงเป็นเหรียญที่หาง่ายครับน่าสะสม ซึ่งเราสามารถพบเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปนะครับสำหรับ เหรียญ10 บาท3เหรียญนี้ครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้ครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เรา มา ดูข้อมูลของเหรียญกันนะครับ เหรียญแรกนะครับก็เป็นเหรียญ10 บาทครับปีพ.ศ. 2546 นะครับ เป็น สภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 70-80% นะครับแต่ก็ยัง คงสภาพที่สวยงามนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทรุ่นพระเศียรเล็กนี้นะครับ ซึ่ง นี่ก็คือลักษณะเด่นแล้วก็จุดเด่น แล้วก็เสน่ห์ของเขานะครับไม่ว่าจะผ่านมา กี่ฟ้ากี่ปีนะครับเสน่ห์ของเขาก็ยังไม่ขายนั่นก็คือ ลักษณะของเหรียญรายละเอียดของเหรียญนะครับค่อนข้างที่จะ ชัดเจน เราก็มาดูที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้าจะเป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรง ฉลองชุดคุยนะครับด้านขวานะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญด้านนอกนี้นะครับก็จะเป็น รูป เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ตรงกลางเหรียญครับจะมีพระปรางวัดอรุณราชวนาราม ด้านบนของเหรียญนะครับก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า10ครับซึ่งอักษรเบลนี้ จะทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ ด้านล่างก็จะมี ตัวเลขบอกราคาครับมีทั้งเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวาครับก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2546 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2546 นี้มียอดผลิตอยู่ที่49 ล้านนะครับ 292,000 เหรียญ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากัน เนื่องจากว่าเหรียญ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ราคาก็น่า อาจจะพุ่งสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัว เนื่องจากว่ามีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับไม่ ว่าจะเป็นรุ่น1 บาท 5 บาทหรือว่า25 สตางค์50 สตางค์นะครับ ส่วนจำนวนที่ แสงเทียนรายงานยอดผลิตไปเมื่อสักครู่นี้อาจจะเหลืออยู่ไม่ครบครับแล้วก็ยังไม่มีหลักฐาน ชี้ชัดนะครับว่าเหลืออยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ครับ นี่ก็คือ รายงานยอดผลิตคร่าวๆนะครับให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมเบื้องต้นกันครับส่วนราคาที่ประเมินไว้ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ150 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC หรือว่าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงนะครับไม่จำเป็นต้อง เป็นเหรียญที่หายากนะครับไม่จำเป็นต้องเหรียญที่ติดลำดับครับ ขอเพียงแต่เป็น เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับกำลัง เป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นไปตามข้อตกลงนะครับข้อกำกับของเขานะครับราคานี้เท่าไหร่ก็สู้นะครับ มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2545 นะครับ ยอดผลิตก็จะเยอะกว่าปีพ.ศ. 2546 ครับสภาพของเหรียญก็อยู่ที่ประมาณ 60-70% นะครับแต่ก็ยังคงสภาพสวยงามนะครับ นั่นก็คือมนต์เสน่ห์ของเขาอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับ เหรียญชนิดละ10 บาทครับนั่นก็คือไม่ว่าจะผ่านมากี่ฟ้ากี่ปีนะครับ ลักษณะของเหรียญรายละเอียดของเหรียญนะครับ ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วนั่นก็คือรายละเอียด เบื้องต้นนะครับของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีราคาหน้าเหรียญ10 บาทนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 ด้านล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิก ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2545 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับรุ่นปีพศ 2545 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 61 ล้านนะครับ 333,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากัน เนื่องจากเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับมีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ที่เรียกเก็บคืนนั้นก็เพื่อที่จะนำไปหลอมนะครับ แล้วก็ ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ ออกมาให้เราใช้ในระบบหมุนเวียนกัน ต่อไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศ 2545 นี้ครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 120 บาทสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ ปีพศ 2538 ครับอายุอานามก็เกือบจะ 30 ปีแล้วนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นปีพศ 2538 นะครับแต่สภาพของเหรียญ ก็ยังสวยงามนะครับคงทนสวยงาม ตามแบบฉบับของเหรียญ 10 บาทนะพระเศียรเล็กนั่นก็คือ เสน่ห์ครับมนต์เสน่ห์ของ เหรียญ 10 บาทนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีราคา 10 บาทนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมส่วนด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมี อักษรเบลครับด้านล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นคือปีพ.ศ. 2538 สำหรับเหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2538 นี้มียอดผลิตอยู่ที่ 53 ล้านครับ7แสนเหรียญซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่า อย่างเยอะอยู่นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหา เนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนกันต่อไป สำหรับราคาที่ประเมินไว้ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ 150 บาทสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนั้นเป็นยังไง ถือราคาถึงสูงนะครับ นั่นก็คือ เหรียญที่มีความผิดพลาดทางการผลิต หรือว่าเหรียญที่มีเนื้อเกินต่างๆ นั้นราคาค่อนข้างจะสูงต่อเหรียญยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่หายาก สภาพสวยราคานั้นสูงแน่นอนครับ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญจำนวนมาก เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเหรียญอะไรปีพศอะไร โปรดติดตามต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ